ทุกท่านครับในช่วงต่อไปครับเราจะเข้าสู่รอบ speech ครับ หัวข้อของการ speech นะฮะจะเป็นหัวข้อเดียวกันครับทุกท่านจะมีโอกาส speech 30 วินาทีหากตอบเกินเวลาไมค์จะดับลงทันที และหัวข้อของการ speech ในวันนี้ ก็คือ คุณคิดเห็นอย่างไรกับหุ้น MGI ครับ ขอเชิญ Miss Grand กรุงเทพมหานคร
30,000 ล้านค่ะ องค์กรของเรามีเป้าหมายสู่ยูนิคอร์นสิ่งที่ต้องตามคือการขยายการตลาดไปสู่ต่างประเทศ และการหาธุรกิจใหม่ คลินิกความงาม รวมถึงการ on tour จัดคอนเสิร์ตในต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะมีกลุ่ม T-POP ที่พัฒนาไปสู่ประเทศเกาหลี ตรงนี้เป็นความเข้าใจขององค์กรและเป็นเป้าหมายใหม่ ซึ่งของเรามีการวางแผนและลงมือทำจริงค่ะ แล้ววันนี้หนูก็จะเป็นส่วนหนึ่งในองค์กร ที่จะช่วยต่อยอดให้ MGI มีมาตรฐานมากขึ้นกว่าเดิมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญมิสแกรนด์ชัยนาทครับ
ค่ะ ก็ซื้อหวยนะคะยังต้องลุ้นนะคะ แต่ว่าซื้อหุ้น MGI นะคะ ต้องมีสมองและรู้จักองค์กรค่ะ เพราะว่า MGI หุ้นของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าฉาบฉวยก็จะเข้ามานะคะ บอกเลยนะคะว่าคุณแม่ของอายเนี่ยซื้อตั้งแต่วันแรกที่เปิด แล้วตอนเนี้ยกำไรบานค่ะ ถ้าถามว่าคิดยังไงกับหุ้น MGI นะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องคิดค่ะ เพราะเราเชื่อในองค์กรแล้วก็ป๊าป๊านวัดอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญมิสแกรนด์ชุมพร
หุ้น MGI นะคะ เป็นหุ้นที่สวยที่สุดในโลกค่ะ สวยแรกเลยก็คือ เป็นเวทีนางงามเวทีเดียวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ สวยที่สองคือทัศนคติของผู้นำองค์กรนั่นก็คือบอสณวัฒน์ค่ะ ที่มีทัศนคติที่ดีไม่เคยคิดจะขายหุ้น มีแต่ที่จะพัฒนาเพิ่มเติม ทุกคนคะ สวยเลือกได้แต่รวยเลือกก่อน สวยด้วยรวยด้วย มีได้ที่นี่ค่ะ Miss Grand The One and Only
ขอบคุณครับ ต่อไปมิสแกรนด์ปทุมธานี
หลายคนคงคิดนะคะว่า Miss Grand Thailand เนี่ยเป็นเวทีนางงามที่หารายได้ทั้งหมดจากการประกวดนางงาม แต่หารู้ไหมนะคะว่ารายได้จากนางงามเนี่ยมีเพียงแค่ 20%เท่านั้น ที่เหลือเรายังมีธุรกิจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขายของศิลปินต่างๆ การเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆนะคะ สามารถสร้างมูลค่าให้กับองค์กรได้ สิ่งเหล่านี้นะคะทำให้ผู้ถือหุ้นทั้งหลายเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นักลงทุนหรือนักเล่นหุ้นคนไหนนะคะ ที่มาปั่นกระแสนะคะ อยู่ตอนนี้ทำให้ MGI ของเราเนี่ยดูไม่ดีนะคะเฟิร์นขอบอกเลยว่าคุณจะเสียใจทีหลังแน่นอน เพราะเรานะคะสามารถพิสูจน์ได้อยู่แล้วนะคะว่าองค์กรของเรามีการทำงานนะคะ สามารถพิสูจน์ได้ว่าเราเนี่ยมีความมั่นคงและมีความเชื่อมั่นในตัวองค์กรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปมิสแกรนด์พิจิตรครับ
พี่ณวัฒน์นะคะเป็นคนที่ใช้หลักการ Good Governance ในการบริหารองค์กรทำให้มีหลายคนที่เชื่อมั่น แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ คนที่สงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจในหุ้น MGI แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาเหล่านั้นรู้ว่าพี่ณวัฒน์คือคนที่สร้างและเริ่มทุกอย่างมาจากศูนย์ จนถึงเศรษฐีหมื่นล้านในตอนนี้ ถ้าพี่ณวัฒน์ทำอย่างนี้ได้ หุ้น MGI ก็เป็นยูนิคอร์นได้ค่ะ เพราะว่าพวกเราคือแกรน the one and only อยู่กับแกรนมีแต่รวยค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปมิสแกรนด์ภูเก็ตครับ
ในตลาดหุ้นนะคะ Game is on money และในตลาดหุ้นนะคะหลินในฐานะผู้ลงทุนคนหนึ่งหลินเลือกที่จะเชื่อมั่นในหุ้น MGI ค่ะ เพราะว่ากว่าหุ้นตัวหนึ่งจะเกิดได้การวางรากฐานสำคัญค่ะ รากฐานของบริษัทเราถูกวางด้วย passion ค่ะ Without energy, there's no passion. Without passion, there's no nothing. Thank you.
Thank you. ต่อไปเชิญมิสแกรนด์มหาสารคามครับ
การลงทุนทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงค่ะ ไม่ว่าจะขึ้น ลงเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่องค์กรเราพิเศษก็คือ เรามีผู้นำชื่อคุณนวัดอิสระไกรศรีที่ลงมือทำและลงมือขายของเอง ในทุกๆปีเราจะมีมิสแกรนด์ทั้ง 77 จังหวัดมาร่วมสร้างรายได้ไปด้วยกันค่ะ แล้วหุ้นจะขึ้นหรือลงไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ แต่ว่าผู้นำและความแข็งแกร่งเป็นเรื่องปกติขององค์กรเราค่ะ ส่วน ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอเชิญมิสแกรนด์ลำปางครับ
ค่ะด้ามองว่าหุ้น MGI นะคะเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะกับองค์กร Miss Grand ที่มีมาต่อเนื่องอย่างยาวนานกว่า 10 ปีนะคะ ถือเป็นการที่ทำให้คนภายนอกนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารการพัฒนา และการคิดต่อยอดเวที Miss Grand ให้เติบโตยิ่งขึ้นนะคะ อีกทั้งยังเป็นการทำให้คนภายนอกนะคะ ตื่นตัวกับการลงทุนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลงทุนก็ได้รู้จักการลงทุนมากขึ้น และถือว่าเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนที่สนใจในเวทีนางงามด้วยค่ะ
ครับ ขอเชิญมิสแกรนด์สกลนคร
ค่ะนับว่าเป็นเรื่องใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับเวทีนางงามที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ก็คือเวทีแกรนด์เวทีแรกและเวทีเดียว หนูจะบอกเลยค่ะว่าการขึ้นหรือลงของหุ้นมันขึ้นอยู่กับการบริหารของคนในองค์กร ไม่ใช่คนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ทางอ้อม เพราะฉะนั้นแล้ว การที่ไม่มีผลประโยชน์จากคนที่มาหาผลประโยชน์ทางอ้อม คนพวกนี้ออกไปได้ นั่นหมายความว่าเราจะกลับมาเป็นยูนิคอร์นและสามารถเป็นหุ้นนางฟ้าได้อีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มิสแกรนด์สตูล
หุ้นนางฟ้าค่ะ เพราะเป็นเวทีนางงามเวทีเดียวที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ และมาจะบอกนะคะ ตอนนี้มีนักลงทุนหลาย ๆ คนที่ต้องการที่จะเทขายหุ้นของ MGI เพื่อที่จะรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตอนหุ้นตกถึงที่สุด แต่ทุกคนคะ เอมมาจะบอกว่าหลาย ๆ คนก็เห็นแล้วนะคะ ว่าตอนนี้บอสก็สามารถนำพาหุ้นกลับมาได้ แสดงว่าบอสนะคะทำให้องค์กรของเราเนี่ยมีความเชื่อมั่น มันเป็นดาบสองคนค่ะ ทุกคนลองคิดดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และมิสแกรนด์สระบุรี
สำหรับหุ้น MGI นะคะ บางคนอาจจะอคติว่าเป็นหุ้นที่เพ้อฝัน แต่ทุกคนคิดไหมว่า ในฮอนี้ มีแต่คนถือหุ้น MGI เพราะเขาเชื่อในองค์กร Miss Grand และองค์กร Miss Grand นี่แหละค่ะ คนที่จะพาองค์กร Miss Grand MGI เข้าสู่ยูนิคอร์นคือคุณณวัฒน์ อิสรไกรศรีทุกคนจงเชื่อใจเขาค่ะ เพราะเขาคือ the one and only
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ Top 11 ของเรากับรอบ Speech ครับผม